ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับ มาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมครับ ที่ต้องบอกเลยว่าฝน BM-21 กลับมาอีกแล้ว รายงานล่าสุดครับ เขาพระวิหารนั้นเดือดกันสุดๆ ณ ตอนนี้ พร้อมกับ F-16 ของไทยเราครับ ขึ้นถล่มถึง หก ลูก ฐานเขมรแตกกระจายกันเลยทีเดียว พร้อมกับโซนกองทัพภาคที่ หนึ่ง เองครับ ก็มีการล็อกเป้ายิงฐานสแกมเมอร์ของเขมรเนี่ยพินาศวอดวายกันอีกแล้ว โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับ โดยเรามาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อน ที่ต้องบอกเลยว่าวันนี้ครับหนักมากถึงหนักที่สุด โดยเฉพาะแนวรบเขาพระวิหารครับเขมรเนี่ยมีการระดมยิงมาอย่างหนัก ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังพบว่ามีการตอบโต้กันไปมาระหว่างฝ่ายไทยเรากับฝ่ายเขมรเองนะครับ ฝ่ายไทยเราเนี่ยมีการยิงแบบสนับสนุน รวมอำนาจ มุ่งเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศเรา ทั้งในพิธีผามออีแดงครับ ช่องขานมม้า ขณะที่กัมพูชาเนี่ยก็ตอบโต้ด้วยจรวดหลายลำกล้องอย่าง BM-21 แล้วก็ปืนใหญ่จำนวนมากเช่นเดียวกัน ซึ่งรัศมีของการยิงเขมรครับ ก็ถึงกับเข้ามาพื้นที่ฝ่ายไทยเราเนี่ยหลายละลอกเหมือนกัน กระสุนบางส่วนครับตกใส่บริเวณอาคารบริการนักท่องเที่ยว จุดชมวิวผามออีแดง ใกล้กับอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ แล้วก็ตลาดสินค้าชุมชนแบบเสียหายอย่างหนักมากๆ คือเขมรก็อาจจะทำลายด่านที่มั่นเราเหมือนกัน และจากการวิเคราะห์สถานการณ์ของกองทัพภาคที่ สอง อย่างเป็นทางการนะครับ กับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรา ได้รายงานความเคลื่อนไหวมาตั้งแต่พื้นที่ช่องอานงม้ากันก่อนนะครับ ช่องอานงม้าเนี่ยฝ่ายไทยเราครับปฏิบัติตามแผนเชิงรุกดำเนินการกวาดล้างทำการสถาปนาเสริมความมั่นคง ณที่หมายที่ฝั่งเขมรเนี่ยเคยยึดเอาไว้ตรงนั้นอยู่ เราก็กวาดล้างไปเบ็ดเสร็จน่าจะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ที่มันพีคไปกว่านั้นครับ คือเขมรในบริเวณช่องอานงม้า นั้นมีการย่องมาเอารถที่ทิ้งไว้ หลังจากที่เราตีฐานแตกไปครับ แต่ไทยเราเนี่ยเห็นซะก่อน ก็เลยยิงปลามก่อนที่จะเพ่นหนี มอเตอร์ไซค์ของเขมรครับ กลายเป็นของฝากจากฮุนเซนกันเลยทีเดียว ยังมีหน้าจะมาย่องเอารถมอเตอร์ไซค์อีกสำหรับทหารเขมรนะครับ ก็ขาดไปไม่ได้นะ คือเวลาเขมรหนีเนี่ยไม่ได้เอาอะไรเลยนะครับ คือวิ่งไปแต่ตัว ปืนก็ไม่เอานะ บางคนเนี่ยไปแบบไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่อะไรเลยครับ ไปแต่ตัวล้วนๆ ก็เลยทำให้เราครับสามารถยึดได้หลายตัวหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะมากในบริเวณช่องอานงม้า แล้วก็ในโซนจังหวัดตราดนะครับ ที่เขมรทิ้งเอาไว้เป็นลายต่างหน้าต่อกัน มาดูกันต่อในอีกพื้นที่หนึ่งครับที่กองทัพภาคที่ สอง รายงานออกมา ก็เป็นโซนของสมรภูมิซ้ำแตดดวนตวน ผู้ผีสัตตโสม พนมประสิทธิโส และช่องตาเท่า รายงานล่าสุดครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้มีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิด และรวมไปถึงใช้จรวด BM-21 นั้นยิงเข้าใส่แนวการวางกำลังของฝ่ายไทยเรา ซึ่งฝ่ายไทยเนี่ยไม่ได้นิ่งเฉยครับ เราก็ทำการตอบโต้และก็ใช้ปืนใหญ่ยิงทำลายเป้าหมายได้หลายจุดเช่นเดียวกัน คือจุดนี้เนี่ยสังเกตได้เลยครับว่ามันจะเป็นการรบแนวยาวมากนะครับ ตั้งแต่ซ้ำแตดดวนตวน ผู้ผีสัตตโสม พนมประสิทธิโส
ซึ่งมันใกล้กับเขาพระวิหารครับเขมรก็อยากจะรักษาจุดแข็งของพวกเขาเอาไว้เหมือนกันนะครับกับจุดนี้มันก็เลยเกิดแนวรบที่เป็นแนวยาวมากๆอีกจุดหนึ่งส่วนอีกจุดที่กำลังดุเดือดไม่แพ้กันก็คือที่ผามออีแดงกับห้วยตะมะเรียซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ดุเดือดมากๆโดยทางกองทัพภาคที่สองครับก็บอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องกัมพูชาก็มีการใช้ปืนเล็กยาวเครื่องยิงลูกระเบิดครับปืนร้ายแรงสะท้อนถอยหลังแล้วก็ปืนใหญ่มาตกบริเวณป่ายางบ้านซ้ำเหม็งแล้วก็บ้านผุมสารอนแต่ว่าฝ่ายไทยครับก็ได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดหรือว่าปืนคอเนี่ยบวกกับโดรนทิ้งระเบิดและปืนใหญ่ทำการยิงต่อต้านปืนของเขมรยังรวมถึงยิงตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของฝ่ายตรงข้ามอีกด้วยเป็นการตอบโต้ที่เด็ดขาดและแม่นยำเพื่อรักษาอธิปไตยของเราอีกจุดหนึ่งครับก็ไล่มาตั้งแต่ภูมะเขือพรานหินแปดก้อนซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับได้มีการยิงจรวด BM-21 เข้ามาตกบริเวณยอดภูมะเขือด้วยนะครับแล้วก็บริเวณบ้านหินแปดก้อนหลายนัดเลยโดยฝ่ายไทยเราครับก็ตอบโต้ด้วยการใช้ปืนใหญ่อย่างหนักหน่วงนอกนั้นเนี่ยยังมีการตรวจพบโดรนขนาดใหญ่บินจากท่านภูมะเขือครับไปยังผามออีแดงด้วยความยาวของเส้นทางบินเนี่ย หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรซึ่งบ่งชี้ถึงกิจกรรมลาดตระเวนและเป้าหมายที่ฝ่ายตรงข้ามกำลังประเมินอย่างต่อเนื่องแสดงให้เห็นถึงความพยายามของกัมพูชาในการรวบรวมข้อมูลเพื่อการโจมตีเพิ่มเติมส่วนอีกจุดหนึ่งก็เป็นพื้นที่ปราสาทคณาครับฝ่ายเราเองก็ดำเนินการสถาปนาความมั่นคงดัดแปลงที่มั่นให้แข็งแรงครับแล้วก็ตึงกำลังในพื้นที่เช่นเดียวกันซึ่งเป็นการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะทวีความรุนแรงขึ้นในอนาคตการเสริมกำลังนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการป้องกันการรุกคืบของฝ่ายตรงข้ามและสร้างความได้เปรียบทางยุทธวิธีให้กับกองทัพไทยไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นพื้นที่ปราสาทตาควายครับก็มีรายงานเพิ่มเติมครับว่าฝ่ายไทยเรานั้นได้มีการดำเนินการพิสูจน์ทราบและวางตึงกำลังตามแนวที่หมายแต่ว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังคงยิงจรวด BM-21 ครับเข้าใส่ฝ่ายเราบริเวณเนินสามร้อยห้าสิบแล้วก็เนินอื่นๆ
ซึ่งทำให้กำลังพลของเราเนี่ยบาดเจ็บหนึ่งนาย และทางกองทัพภาคที่สองเองครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตรวจพบระเบิดทุ่นระเบิดจำนวนมากในพื้นที่เนินสามห้าศูนย์เลย ซึ่งก็สะท้อนภาพการรบสมัยใหม่เลยครับแม้ว่ากองทัพไทยเราเนี่ยจะเข้าควบคุมแล้วก็ยึดได้ที่หมายแล้วแต่การปฏิบัติทางทหารเนี่ยไม่อาจเดินหน้าได้อย่างรวดเร็วกับเนินสามห้าศูนย์ก่อนหน้านี้เราใช้เวลาถึงประมาณโอ้โหเกือบสิบวันเหมือนกันเนื่องจากสนามรบนี้ครับเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดทำให้การรุกคืบเนี่ยมันก็เป็นไปอย่างเชื่องช้าแม้ว่าเราจะได้เปรียบในเชิงพื้นที่แล้วก็ตาม อันนี้เป็นในโซนของเนินสามห้าศูนย์นะครับมีสนามทุ่นระเบิดแล้วก็กับระเบิดแสวงเครื่องเนี่ยจำนวนมากที่ถูกฝังดินเอ่ยซ่อนพรางไว้ใต้ดินเอ่ยเป็นเล่ห์เหลี่ยมของเขมรเองนะครับพอเรายึดได้เนี่ยมันก็จะเจอสิ่งเหล่านี้ทำให้การเคลียร์พื้นที่เป็นไปอย่างยากลำบากและใช้เวลานาน อย่างที่ผมบอกนะครับสถานการณ์ตอนนี้แนวรบเขาพระวิหารน่าจะดุเดือดที่สุดในส่วนของกองทัพภาคที่สองเพราะในปราสาทตาควายเนี่ยเหมือนเขมรเนี่ยก็เอายากแล้วนะครับการจะปีนป่ายขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากแต่ว่าในแนวรบของพระวิหารนั้นเขมรยังต่อกรกับเราได้อยู่เพราะเขาก็มีพื้นที่สูงอยู่เหมือนกัน ซึ่งจุดประทะหลักของแนวรบนั้นเนี่ยก็น่าจะเหลือจุดเดียวในตอนนี้ นั่นก็คือห้วยตะมารี โดยลักษณะของห้วยตะมารีเนี่ยเป็นร่องน้ำครับที่ไหลระหว่างภูมะเขือกับเขาพระวิหาร ลงไปในพื้นที่ช่องคานมม้า ผ่านวัดแก้วนะครับ ซึ่งถือว่าจุดนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ทับซ้อนสี่
หก ตารางกิโลเมตรที่เขมรนั้นกินเราเข้ามา โดยหลังจากที่ปะทะรอบที่แล้วนะครับ เราสามารถยึดเนินภูมะเขือได้เนี่ย ยาวไปถึงช่องอานนท์ม้า ยาวไปถึงพรานหินแปดก้อน บวกกับเราคุมล่าสุดเนี่ยเป็นช่องตาเท่ากับเขาสัตโสม เท่ากับว่ากัมพูชาครับก็ได้เสียอิทธิพลในการควบคุมพื้นที่แถบนี้เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่าไทยเราครับก็ยึดจุดที่ได้เปรียบในทางยุทธวิธีเอาไว้ได้ทั้งหมดแล้ว ซึ่งหลายกรณีเลยครับเขมรก็มีการถอนตัวออกไปค่อนข้างไกลจากแนวปะทะลับ แต่ว่าการกลับมารอบนี้ของเขมรครับพยายามจะตีภูมิมะเขือ แล้วก็โซนพรานหินแปดก้อน โซนห้วยตะมาเรีย ก็เรียกว่าเป็นแนวเดียวเลยที่กัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายรุก แล้วไทยเราเป็นฝ่ายรับ คือตอนนี้เนี่ยเสียเกือบทุกแนวแล้ว ถ้าเกิดได้นับรวมกองรุบอันที่สองเนี่ยก็น่าจะเหลือเนินเดียวที่เขมรได้เปรียบครับ ก็คือเนิน เจ็ดสี่ห้า ในบริเวณช่องบก ที่ดูเหมือนยังไม่มีความคืบหน้ามากเท่าไหร่เขมรสถาปนาที่มั่นแข็งแรงเหลือเกิน บวกกับจุดนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่เราเองยังตัดถนนเข้าไปไม่ถึงนะครับ แต่ว่าเขมรตัดถนนถึงแล้ว เราเนี่ยเดินข้ามไปเป็นวันนะ ไปยังเนิน เจ็ดสี่ห้า ครับ ถือว่าไกลและเข้าถึงยาก จุดที่เหลือนั้นไทยเราก็ผลักดันกัมพูชาสำเร็จ ก็น่าจะเป็นสาเหตุนี้แหละครับ ที่เขมรเองก็เลือกที่จะโจมตีจุดนี้ของเราอย่างหนัก แนวรบเขาพระวิหารครับ ไม่ว่าจะเป็นภูมะเขือเอยห้วยตามาเรียเอยพรานหินแปดก้อนเอยผามออีแดงเอยเนี่ยเขมรจัดหนักจัดเต็มมากๆนะช่วงนี้ ซึ่งก็ต้องให้กำลังใจพี่น้องทหารไทยเราเหมือนเดิมนะครับ ก็เราอาจจะตีแตกแล้วก็ยึดครองแบบทั้งแนวได้เลย ทั้งวัดแก้ว แนวรบเขาพระวิหารแบบเนี้ย มันก็จะได้เปรียบแล้วเขมรก็ไม่น่าจะปีนป่ายขึ้นมาได้อีกนะ ถ้าเกิดว่าเรายึดจุดนี้ได้ แต่เขมรก็ทุ่มเทสรรพกำลังทั้งหมดเหมือนกันนะครับ มาลงที่จุดนี้จุดเดียว เพื่อพยายามยื้อยุดและสร้างความเสียหายให้มากที่สุด โดยก็ต้องรออัปเดตความคืบหน้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องผ่านวันนี้ไปให้ได้ก่อน เพราะเขมรโจมตีไทยเราอย่างหนัก ไม่งั้น F-16 ครับ ไม่ถล่มถึง หก ลูกอย่างแน่นอน นี่คือความจริงจังของสถานการณ์ในปัจจุบัน เอาละมาตามต่อกันอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งกันบ้างครับ ที่เรียกว่าระอุดุเดือดไม่แพ้กับกองทัพภาคที่สองเลยครับ เพราะสถานการณ์ตอนนี้กลายเป็นว่าเราได้มีการสูญเสียวีรบุรุษอีกหนึ่งคนครับ ในพื้นที่บ้านหนองจาน โดยทั้งสองฝ่ายไทยและก็เขมรนั้นยังพยายามแย่งชิงยึดครอง สาม พื้นที่สำคัญเอาไว้อยู่ ซึ่งรายงานอย่างเป็นทางการจากกองทัพภาคที่ หนึ่งครับ ก็ระบุออกมาว่าในพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตะปายาครับ ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยดำเนินการสถาปนาความแข็งแรง แล้วก็ใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับ โดยปืนใหญ่บวกกับอาวุธเล็งตรง ปืนเล็ก แล้วก็ใช้ BM-21 เนี่ยยิงตอบโต้มายังฝ่ายเรา ซึ่งฝ่ายเราครับก็มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนเช่นเดียวกัน แล้วทำการตอบโต้ตามสถานการณ์เพื่อควบคุมพื้นที่ เป็นการยืนยันถึงการตอบสนองที่รวดเร็วและเด็ดขาดของกองทัพไทย
ส่วนบ้านหนองย่าแก้วตอนนี้นะครับฝ่ายกัมพูชาก็ดำเนินการเสริมความแข็งแรงของที่มั่น ซึ่งฝ่ายเราครับก็มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนเพื่อควบคุมพื้นที่เหมือนกัน และเตรียมสถาปนาแนวที่มั่นตั้งรับมาถึงตอบโต้ตามสถานการณ์ ตอนนี้บ้านหนองย่าแก้วก็รู้สึกเหมือนจะมีความคืบหน้ามากกว่าเดิม ก็เตรียมที่จะสถาปนาแนวที่มั่นตั้งรับ แล้วก็ตอบโต้ตามสถานการณ์ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเหมือนจะยังไม่เบ็ดเสร็จ แต่ว่ารอบนี้น่าจะเข้าไปได้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็สถาปนาที่มั่นอยู่ ก็ต้องให้กำลังใจกับบ้านหนองย่าแก้วนะครับ ในรายงานล่าสุดออกมานั้น ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเสริมความแข็งแรงของที่มั่น ซึ่งฝ่ายเราก็ใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับ เพื่อควบคุมพื้นที่ แสดงให้เห็นถึงการยืดเยื้อของสมรภูมิ และการเตรียมพร้อมของทั้งสองฝ่ายในการเผชิญหน้ากันต่อไป โดยในวันนี้เนี่ยกองกำลังบูรพาครับได้ปฏิบัติการโจมตีต่อเป้าหมายทางทหารฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ปอยเปตจำนวนสองแห่งด้วยกัน โดยสามารถยิงทำลายอาคารที่ใช้เป็นที่ตั้งทางทหารปฏิบัติการ และก็เก็บอาวุธ ซึ่งถือว่าไม่มีพลเรือนพักอาศัยอยู่ในอาคาร และได้แก่อาคารของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ เดิมทีเนี่ยเป็นอาคารที่รวบรวมบุคคลข้ามแดนก่อนจะแยกย้ายส่งไปทำงานสแกมเมอร์ ซึ่งฝ่ายกัมพูชาเองก็ได้แปรสภาพเป็นฐานปฏิบัติการทางทหาร โดยอยู่ห่างจากจุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอียน ตำบลท่าข้าม อำเภออรัญญประเทศเนี่ยประมาณ สอง กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นเป้าหมายที่มีความสำคัญทั้งทางยุทธวิธี และการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติไปพร้อมกัน อีกจุดหนึ่งครับก็เป็นอาคารฝั่งตรงข้ามวัดวังมน ตำบลท่าข้าม อำเภออรัญญประเทศ เดิมทีครับเป็นอาคารในการจัดทำบัญชีม้าแล้วก็กลุ่มสแกมเมอร์ด้วย ซึ่งก็ได้แปรสภาพเป็นที่เก็บอาวุธ เก็บกระสุนของฝ่ายกัมพูชาแล้ว จากการตรวจสอบครับก็พบว่าผลซุ่มยิงของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยอยู่ตรงพื้นที่นั้นอีกด้วย เราก็เลยยิงไปถล่มไปนะครับ แต่ไม่รู้ว่าถล่มเนี่ยมันจะแรงหรือเปล่านะ เพราะดูจากรูปภาพก็เป็นรูแบบแบบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่น่าจะสร้างความเสียหายให้กับส่วนนั้นของเขมรได้เป็นอย่างดี นี่เหมือนเป็นการยิงเตือนก่อนนะครับ เป็นการแสดงแสนยานุภาพและส่งสัญญาณเตือนอย่างชัดเจน ถึงการไม่ยอมรับการละเมิดอธิปไตย และการใช้พื้นที่เพื่อวัตถุประสงค์ทางทหารที่ผิดกฎหมาย และอีกหนึ่งรายงานนะครับ ก็คือไม่อยากจะรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ กลายเป็นว่าในพื้นที่หนองจานนะครับกำลังพลของไทยเรานั้นถูกโจมตีขณะออกลาดตระเวนในพื้นที่ครับ
ส่งผลให้เสียชีวิตหนึ่งนายครับ แล้วก็บาดเจ็บอีกสี่นาย โดยเขมรก็มีการลอบซุ่มโจมตีไทยแล้วอยู่ ขณะที่เราออกลาดตระเวนเนี่ยแหละครับ เป็นสิ่งที่เราไม่อยากสูญเสียเลยกับฝั่งของบ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้ว แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ กับการรบในรอบนี้ เนื่องจากเขมรก็น่าจะคุ้นชินพื้นที่ แล้วก็เตรียมการเป็นอย่างดีอยู่ ขนาดว่าเราสามารถทำลายฐานที่มั่น ทำลายคลังอาวุธต่างๆ ได้หลายจุดเหมือนกันนะ แต่เขมรก็ยังสู้ยิบตาแบบนี้ ผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่เป็นงานง่ายสำหรับกองทัพภาคที่หนึ่งเท่าไหร่ แต่ก็เชื่อว่าเราจะสามารถยึดพื้นที่คืนได้ กับบ้านหนองจาน หนองยาแก้ว แล้วก็บ้านคลองแผลง อำเภอตาพระยา ยังไงก็ต้องส่งแรงใจแรงใจให้กับพี่น้องทหารกล้าของเราที่ประจำการอยู่แนวหน้าครับ และขอให้ทุกท่านเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดด้วย กับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดน ทั้งพื้นที่กองทัพภาคที่สอง พื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยอย่างระอุร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง ส่วนพื้นที่กองทัพเรือจังหวัดตราดครับก็เป็นสีเขียวเลยครับควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้เกือบทั้งหมด ทัพเรือก็ไปก่อนเพื่อนนะครับเพราะว่าเขมรนั้นแตกกระเจิงไปหมดแล้วสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราในรอบเย็นของวันและหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย